ปั่น เออ เขาก็ยังสิกับเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มนะครับแต่ว่า ทางจิตใจเขาจะว่า อันนั้นคือเขาก็เลย
โอ้ยเห็นอย่างกันอยู่นะสองคนเนี่ย <laughs> เออเล่นสองข้างเลยเดี๋ยว <laughs> โอ้ย เออมันขาไม่ได้ทำขาทำไม่ได้มันล็อกไว้แล้ว โอ้ <laughs> หรือว่าใครมายิง ล้างล้าง โอ้ยังตามมาอยู่เนาะ ระวังเด้อหมอกเยอะรถเยอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ให้อยู่ข้างล่างขวางไว้ให้อยู่
<laughs> อ้อยเพียบวันนี้ หน้าสวนหน้าสวน ปาดหนามัน <laughs> ไรป่าเลี้ยงไปตัดหนาน
โอ้ยอิสากำลังใจ
น้องมิ้นน้องมิ้น <laughs> เอ้ยนัดสาวเอ้ยนัดสาวนัดสาวเอ้
น้องมิ้นเลย โคตรหล่อเลยเว้ย โอ
ย้
ยไม่ธรรมดาเลย
โอ้ยปีใหม่2067นี่ครับ
ธรรมดา
เออ เอ้ยวิ่งแรงดีนะ ครับ เอ้ยโชคดีครับ
โอเค
ครับผมโชคดีครับ